โดยรวมๆเนี่ยในภาพของตัวไตรมาสที่สามเนี่ยนะฮะเราก็เชื่อว่าภาพของตัวเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะมีการฟื้นตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็จะฟื้นตามในภาพของตัวเศรษฐกิจไทยที่ฟื้นตามเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมาจากเรื่องของตัวการเบิกจ่ายของภาครัฐที่ทำได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็หวังว่าภาพของตัวการเมืองเนี่ยมันจะค่อยๆมีความคลี่คลายชัดเจนมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ภาพของตัวการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ภาพเนี่ยก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นในฝั่งของตัวประเทศอย่างพัฒนาแล้วนะครับหรือว่าประเทศอื่นๆในเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมีการขยับนำหน้าไปก่อนหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งของไทยเนี่ยเราเชื่อว่าภาพตรงนี้ที่ดีขึ้นเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ในส่วนของตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยสามารถที่จะฟื้นขึ้นไปในภาพเดียวกันสิ่งที่ผมอยากจะให้ตามกันดูในช่วงครึ่งปีหลังก็คือในส่วนของตัวการลดดอกเบี้ยของเฟดนะครับซึ่งเราเชื่อว่าการลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งที่จะช่วยหนุนความน่าสนใจของตัวตลาดหุ้นในฝั่งของตัวเอเชียรวมถึงประเทศไทยเราด้วยนะครับจุดที่สองเนี่ยที่อยากจะให้ตามกันดูก็คือในภาพของตัวจีนนะครับว่าจีนเนี่ยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆที่ออกมาเนี่ยสามารถที่จะ ประคองทำให้ตัวเศรษฐกิจจีนเนี่ยบรรลุตามเป้าหมายได้หรือเปล่าซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีความเชื่อแบบนั้นอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวปัจจัยทางด้านการเมืองระหว่างประเทศโฟกัสกันนิดนึงนะครับว่าในส่วนของตัวอเมริกาการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับภาพของตัวเศรษฐกิจโลกหรือเปล่านะฮะแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยมาในฝั่งของตัวประเทศไทยเราเชื่อว่าภาพของตัวการเบิกจ่ายที่ทำได้ดีขึ้นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ตัวเศรษฐกิจไทยเนี่ยฟื้นตัวได้นะครับแล้วก็ผลประกอบการก็จะฟื้นตัวไปในทิศทางเดียวกันในช่วงครึ่งปีหลังครับ